ไม่ได้มานะ
วายว่ะ
ไม่ได้วายว่ะ
ตรงนั้นน่ะญาติมากเลยบอกว่าผมมาดูแลหน่อย
น้องมาจากไหนไม่รู้เนี่ย
น้ำแข็งไม่อั้นเลยนะพี่นะตลอดวันตลอด
โอ้คงไม่พอครับคงไม่พอครับ
พูดถังนี่
ชัด
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวก็ไม่เหรอ
เอาไปไม่ได้ครับตกน้ำ
เดี๋ยวไปฝากเขา
ครับน้ำระดับ
ไปฝากบนนู้น
เลเวลวันนะ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้อยไปเอาภาพนิ่งไว้นะ
หกเลยไม่ได้ห้า
เดี๋ยวลง YouTube เลย
แก่ง
อย่าไปลงเลยอายเขา
อันตรายไหมครับพี่
ไม่ครับ
อันตราย
ล่องปีละ20,000 คนทำมา20 ปีแล้วครับ
ตายปี4 คน
ปีนี้ไป3แล้ว
เหลือคนนึง
พี่แป๊ะสังเวยดิ
ใคร
ฮะเขาบอกว่าล่องมาปีละ20,000 คนตายปีละ4 คนปีนี้ไป3แล้ว
เหลือคนเดียวอ่ะ
อะไร
มีโควต้าไปบอกไปตามฝั่งนู้น
กล้องมันอยู่ตรงนี้
โควต้าเด้อฝั่งนู้นคนนึงเดี๋ยวโควต้าอีกคนนึงฝั่งนู้นอ่ะเอาป่ะโควต้าคนนึง
อะไรคนนั้นเสียงดังอะไร
เสียงดังเสียงดังอ่ะ
จับผูกคอส่งน้ำเลย
โอ้เพียบเลยเหรอ
เอาเพื่อนเองก็ได้
โอ้โหโอ้ย
เอาดีกว่า
โอ้โห
เป็นสูตรของมันเป็นสูตรของมัน นอนจริงอ่ะ เป็นไง รอดี
ไม่น้ำอะไรเนี่ย
สบาย
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
ล้างคอล้างคอ
แล้วมันจะหอมพี่มันจะหอมมันจะหอมเนียนกิ๊กเลย
พยาบอกว่าชั้นหนึ่งไม่ดูแลครับเมื่อกี้ รับไม่โดน108
8 10 10ทั้ง10ทั้งเขา
ไม่เอาพวกเราพอ8
มา8
แล้วใครไปบ้างครับแรก
เหลืออีก4ลำก็มีสาวๆมาแจมด้วย
โอ้โห เราเอาสี่ลำเลย
2ลำ
อีลำมาที่กี่โมง
เวลาเดียวกัน
ไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
พี่คิดว่าสาวๆจะมาไหม ผมคิดว่าไม่มาไงเขาก็ไม่มาเขาก็ส่งผู้ชายมาแทนพี่ ไปนะ ร้อยพันหมื่นเอา
ดีเดี๋ยวรถใหญ่ ต้องปล่อยรถใหญ่
พี่น้อยไปล่องโบ
เนี่ยเดี๋ยวไปละ
ไปพร้อมกันดิไปต่อเลย
ก็เนี่ยรถสองแถวเนี่ย เนี่ยรถเขามารอรับแล้วเนี่ย
พร้อมมาแล้วมั้งไปต่อเลย
ไม่ได้หายพี่
พี่ใหญ่ เขาล่องแก่งกันน่ะแล้วพี่ไม่ล่องยังไงกันเนี่ย
คืนนี้
ชั้นหนึ่งอ่ะชั้นสองอ่ะไม่ยอม
คืนนี้อดไปแยกกระบิน
เฮ้ย
แยกกระบินมีอะไร
มันมีอะไรอ่ะ
แยกกระบินมีอะไร
ถ้าใครไปเริ่มแข่งอดไปก็
ใช่อดไปแยกกระบินแยกกระบินมีอะไร
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไอ้นี่เริ่มหันเหไม่ไปแล้ว
ไม่ไป มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ
ทำไมมึงเห็นเหล้าดีกว่า
พี่มันคันนึงคันตัวว่ะ
มัน
เป็นยังไงพี่เป็นยังไง
มันเหมือนอะไรไม่รู้บีบบังคับจิตใจ
โอ้ไอ้พี่เบิร์ดลองด้วยว่ะ
ตอนผมไม่ใช่ ตอนเขาสำรวจผมก็ไม่ได้ยกมือนะพี่ผมก็ว่ายน้ำอยู่